ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมโค้ชอเล็กตำแหน่ง AM ใน Fingo นะครับก็อยากจะมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับเกี่ยวกับวิธีการในการทำงานเนาะนะครับก็เพื่อนๆหลายท่านที่เพิ่งมาลงมือทำในการทำตลาดออนไลน์ใหม่ๆนะครับซึ่งยังไม่เข้าใจในการทำงานเกี่ยวกับการโพสต์ภาพหรือวิดีโอลงไปใน Facebook นะครับผมโอเควันนี้เรามาเริ่มต้นกันดีกว่านะครับวิธีการในการโพสต์วิดีโอลง Facebook นะครับเพื่อนๆก็ต้องเข้าไปที่ LINE ก่อนนะครับเพื่อจะไปเอาวิดีโอจาก LINE มาก่อนนะครับ เป็นวิดีโอไม่ใช่ YouTube ไม่ใช่ลิงก์นะครับเป็นวิดีโอสดๆแบบนี้ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเรามาดูหน้าแอป Fingo กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเรา
เสร็จแล้วครับเพื่อนๆก็กดไม่ต้องฟังจบก็ได้ครับเพื่อนๆก็กด จิ้มไปตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับเห็นไหมครับจะมีลูกศรบันทึกครับแล้วก็บันทึกไว้นะฮะ บันทึกไว้นะฮะรอสักครู่นะครับพอบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ไปที่ Facebook นะครับ เพื่อนๆไปที่ Facebook นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ เสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็ไปที่เฟซเพื่อเอาวิดีโอนี้ไปโพสต์นะครับในเฟซนะครับผม ส่วนใครที่มีเพจอยู่แล้วนะครับก็ไปลงในเพจได้นะครับ ไปแล้วครับเราไปเปิด Facebook กันเลยดีกว่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆก็กดจิ้มไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อลงวิดีโอกับภาพนะครับ จิ้มไปเลย เสร็จแล้วเพื่อนๆเห็นวิดีโอนี้ไหมครับอยู่ข้างบนนี้นะครับที่เราบันทึกมาเมื่อกี้นะฮะมันก็ขึ้น นะมันก็ลงมาตรง อัลบั้มภาพนี้ครับ แล้วเพื่อนก็จิ้มไปที่วิดีโอเลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ next นะครับหรือถัดไปนะครับ จิ้มเลยครับ เสร็จแล้วครับก็จะเป็นวิดีโอประมาณนี้แต่ก่อนที่จะโพสต์ลงโฆษณาเพื่อนๆก็ เขียนนะครับคอนเทนต์นะครับบางคอนเทนต์อยู่ตรงนี้ครับ เขียนเลยครับว่าสนใจอยากจะเปิดร้านช้อปปิ้งออนไลน์ฟรีๆสามารถกดที่ลิงก์ได้เลยนะคะอะไรเงี้ยนะครับ หรือไม่เราไป Copy นะฮะ Copy คัดลอก เราไปคัดลอกข้อความมาก็ได้ครับ ข้อความในโน้ตนะครับเดี๋ยวโค้ชจะส่งให้ในไลน์เนาะ ก็เปลี่ยนเบอร์โทรเปลี่ยน ID ไลน์ไปนะครับเสร็จแล้วก็เอาไปโพสต์ลงโฆษณาเลยยกตัวอย่างตรงนี้เลย เนี่ยทำไมต้องทำ Fingo นะครับ Fingo มีอะไรดีนะครับ Fingo แตกต่างกับธุรกิจค่ายอื่น ยังไง Fingo นะแตกต่างกับบริษัทอื่นตรงไหนบ้างครับก็ เราก็คัดลอกมาเลยนะครับ คัดลอกหมดเลยนะครับ นะฮะข้อมูลติดต่อเราจะมี นะครับ ID Line นะฮะใครมีเบอร์โทรก็ใส่ไปเลยครับใครที่มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับเว็บไซต์ Fingo ก็คัดลอกลิงก์เอาไปด้วยครับใส่ไปด้วย เพื่อมีคนอื่นเขาสนใจสมัครฟรีๆก็สามารถกดสมัครได้เลยนะครับ หรือใครที่มี โค้ดของตัวเองเนี่ยครับใน Fingo ก็ใส่ไปเลยครับ ยกตัวอย่างเลยนะครับ เราไปที่ Facebook เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเห็นช่องว่างตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้ตรงนี้ นะครับเขาให้เราเขียนคอนเทนต์ใช่ปะแต่เราไม่ต้องเขียนครับเพราะว่าเราคัดลอกลิงก์จากโน้ตมาแล้วนะครับหรือจากไลน์มาแล้วเนี่ย เราก็จิ้มไปที่นี่ครับจิ้มไปเลย มันจะ ขึ้นคำว่าวางถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น paste นะครับนี่ paste ถ้าเป็นภาษาไทยก็วางแล้วกด คำว่าวางเลยครับ ปึ๊บ มันจะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ ข้อความดึงดูดมากๆเลยนะครับก็ เสร็จแล้วแล้วก็ มาดูข้างล่างครับมันจะ เราเว้นวรรคนิดนึงครับไลน์เนี่ยเว้นวรรคนิดนึงนะครับ เว็บไซต์ของเราเนี่ยก็เว้นวรรคนิดนึงครับให้มันดูดีนะครับผมเว้นวรรคนิดนึงครับ แบบนี้ครับ แบบนี้เลยให้มันดูดีนิดนึงครับเห็นไหมเสร็จแล้วเพื่อนๆก็โพสต์ได้เลยนะครับโพสต์ได้เลย โพสต์นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะรอรับเบอร์โทรจากคนที่สนใจนะครับโทรมาหาเรานะครับผม หรือไม่ก็เวลาโพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะคัดลอกลิงก์ของตัวเองนะครับ ลงไปที่ไทม์ไลน์ก็ได้นะครับ หรือส่งแชทส่วนตัวให้กับเพื่อนๆในไลน์ก็ได้ครับได้หมดเลยนะครับผม วิธี คัดลอกลิงก์ Facebook ไม่ยากครับไม่ยากเลยนะครับ ดูก่อน นะครับผม นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะ เราไปที่นี้ก็ได้ครับไปที่โปรไฟล์ของเราเลยก็ได้ครับในตรงนี้ครับ ไปเลยนะครับ ขึ้นมาละมันต้องไปก็ได้ครับมันมาละนะครับนี่ ตรงนี้นะครับเห็นไหม
ค่ะวันนี้นะคะเรามาดูหน้าแอป Fingo กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ
ครับ
เราเข้ามาระบบแล้วใช่ไหมคะ เราเห็นคำว่าบัญชีของฉัน
โอเค
ใช่
เพื่อนๆก็กดที่ด้านล่างนี้นะครับไม่ใช่รูปนี้ นะครับ
ไหมคะอยู่ขวามือ
เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่คำว่า ไหนไปไหนละ ถ้าหาไม่เจอก็ไปที่โปรไฟล์ของเราเลยง่ายกว่านะครับ จิ้มเลยตรงนี้ครับ จิ้มเลยนะครับ ปึ๊บ พอมาถึงโปรไฟล์ของเราเรียบร้อยแล้วมันจะ นี่วิดีโอที่เราโพสต์เมื่อกี้
เราลองมากดคำ
เห็นไหมครับเพื่อนๆก็จิ้มไปที่แชร์ นะ ไปเลย ทีนี้เนี่ยเราจะคัดลอกลิงก์นะครับ นะจะคัดลอกลิงก์มาที่ไปส่งให้เพื่อนๆส่วนตัวนะครับ ถ้าเพื่อนอยากแชร์อยากโปรโมท Facebook ตัวเองไปที่กลุ่มก็โปรโมทลงตรงนี้ครับมันจะมีกลุ่มให้เราแชร์เนาะ หรือเพื่อนจะโปรโมทไปที่ นี่ ครับเปิดเลย จะโปรโมทไปที่ LINE ไปที่เพจไปที่ Instagram อะไรเงี้ยครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราต้องการคัดลอกลิงก์ตรงนี้ครับ ต้องการคัดลอกเนาะ เพื่อนๆก็กดแชร์แล้วก็กดคัดลอกอะครับ ปึ๊บ นี่ครับเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆกดคัดลอกตรงนี้ครับตรงนี้ครับ คัดลอกเลยปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดปิด Facebook นะครับแล้วก็เปิด LINE ขึ้นมานะครับ พอเปิด LINE ขึ้นมาปุ๊บนะฮะ เราไปที่แชทของเพื่อนๆนะครับ ด้านตรงนี้ฮะเนี่ยตรงนี้ครับให้เขาให้เราเขียนข้อความใช่ปะแต่เราไม่ต้องเขียนอะไรมากมายครับเนี่ย นะครับ ก็จิ้มไปเลย แล้วก็วาง แล้วก็โพสต์เลยนะครับ เวลาโพสต์ไปเนี่ยมันจะเป็นลิงก์แบบนี้ครับแล้วก็อัดเสียงเลยครับว่านี่เป็นเพจของดิฉันนะช่วยกดติดตามด้วยนะคะอะไรเงี้ย แค่นั้นเองครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีการในการโพสต์วิดีโอลง Facebook นะครับก็ขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ